สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ภรรยาคนแรกสรพงศ์ชาตรีที่พบรักกันในกอง ภรรยาคนแรกของพระเอกในตำนานสรพงศ์ชาตรีที่พบรักกันในกอง เป็นอีกหนึ่งพระเอกในตำนานที่ผู้คนรักใคร่สำหรับสรพงศ์ชาตรีหรือกรีพงษ์เทียมเสวต มีนามเดิมว่าพิทยาเทียมเสวตชื่อเล่นชื่อเอก เป็นนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงอย่างมากในช่วงยุคต้น เจ็ดสิบ หรือปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึงช่วงต้นยุค เก้าสิบ หรือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งได้เข้ารับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งนี้ทั้งด้านชีวิตรักนั้นได้เคยสมรสกับแอด พิมจันทร์เทียมเสวตโดยทั้งคู่นั้นได้พบรักกันในกองถ่ายหนัง ฝนเสน่หา ซึ่งยุทธนามุกดาสนิท ปัจจุบันเป็นศิลปินแห่งชาติ ได้สร้างเอาไว้เมื่อราวปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นหนังที่สะท้อนปัญหาการเมืองในบ้านเรา หลัง สิบสี่ ตุลา สองห้าหกหนึ่ง มีหนังแนวนี้เกิดขึ้นหลายเรื่อง ซึ่งแอดพิมจันทร์นั้นก็ได้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในช่วงนั้นพอดี ยุทธนาจึงได้นำเอามาเป็นนางเอกใหม่แสดงคู่กับสรพงษ์ซึ่งตอนนั้นเริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากหนังเรื่องความรักครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่การถ่ายทำนั้นมีปัญหาหลายเรื่องจึงทำให้ถ่ายไม่จบในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ทั้งคู่นั้นลงเรื่องราวในหนังสือไดอารี่คู่ชีวิต ทั้งสองอยู่กินกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีการจดทะเบียนสมรสมาเกือบ สี่ ปี แต่ก็ยังไม่มีบุตร ซึ่งบุตรคนแรกของสรพงษ์นั้นเกิดกับทัศวรรณในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ภายหลังจากที่สรพงษ์มีบุตรที่เกิดจากพิมจันทร์แล้ว สาม คน หลังจากนั้นอีกราว สิบ ปี ทั้งคู่ก็ได้แยกทางกัน และในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าปัจจุบันของภรรยาสรพงษ์คนแรก ที่ทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกันในงานแต่งงานของบุตรสาวคือเอิง พิสุทธินีเทียมเสวตที่เป็นบุตรสาวของสรพงษ์ชาตรีกับแอดพิมจันทร์ใจวงศ์ โดยมีพี่น้องอีกสองคนนั่นก็คือเอม พิสรุตและอ้ำพิธกฤษนั่นเอง ซึ่งทางด้านอาเอกสรพงษ์นั้นนับว่าเป็นดาราที่มีคนชื่นชอบมาก เพราะข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับภรรยาของเขานั้นไม่สามารถทำให้เขามีกระแสตกลงเลย ในเรื่องของการครองเรือนกับพิมจันทร์ ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ